วิศวกรออกแบบขององค์การบริหารการบินอวกาศสหรัฐหรือนาซากล่าวว่าจากที่ได้มีการศึกษาและรวบรวมตัวเลขสถิติของการเกิดภัยพิบัติพบว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นโดยเชื่อว่าในปีนี้ทั่วโลกอาจต้องเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากความแปรปรวนของสภาพอากาศและการเปลี่ยนแปลงจากนอกโลก
Tsunami, farms being washed away along with houses. We don't know the extent of the damage.
ปฏิกิริยาดวงอาทิตย์นะ จะสูงสุดประมาณ ระหว่างปลายปี 2012 จนถึงประมาณ กลางปี 2013 นะซึ่งก็เป็นช่วงอยู่ และช่วงนั้นก็อาจจะมี ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนะ จากนอกโลกก็ได้แก่เรื่องของปัญหา ดาวเทียมระบบสื่อสารเป็นหลัก
นอกจากนี้นะคะยังยอมรับว่าโอกาสการเกิด
To evacuate to the fourth floor after the water started rising.
สึนามินั้นมีค่อนข้าง สูง สำหรับประเทศไทยนะคะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอุทกภัยเนื่องจากว่าในปีนี้จะมีฝนตกนอกฤดูกาลด้วยค่ะ
ปีนี้อาจจะมี การแกว่งตัวของธรรมชาติมากอาจจะมีฝนตกนอกฤดูด้วยทั้งในฤดูและนอกฤดูนะ มีทั้งคือแล้งสลับกับหนาวหรือสลับกับฝนโอกาสที่เกิดสึนามิโดยหลักๆแล้ว น่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวเป็นหลักผมเองไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงนะงั้นคงให้แค่ ความเห็นส่วนตัวนะว่า โอกาสเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เนี่ย ถ้าจากสถิติ3ปีที่ผ่านมานี่เกิดประมาณปีละ2ครั้ง นะก็มีโอกาสเกิดได้นะฮะในปีนี้เหมือนกับปีที่ผ่านมาครับ
ในฐานะวิศวกรออกแบบขององค์การนาซาขอให้คนไทยนั้นเร่งเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาตินะคะเพราะว่าตลอด 3 ปีที่ผ่านมาสภาพอากาศแปรปรวนเป็นอย่างมากขณะเดียวกันก็อยากให้ภาครัฐเตรียมมาตรการรองรับภัยพิบัติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ ดร.ก้องภพอยู่เย็นเป็นวิศวกรด้านการออกแบบเครื่องตรวจจับคลื่นไมโครเวฟและอินฟราเรดขององค์การนาซาเป็นเจ้าของสิทธิบัตรการประดิษฐ์วงจรไฟฟ้าไมโครเวฟและในปี 2553 ยังได้รับรางวัลวิศวกรดีเด่นจากองค์การนาซาในฐานะผู้วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีระบบตรวจจับคลื่นไมโครเวฟจากนอกโลกล่าสุดนะคะดร.ก้องภพเคยคาดการณ์การเกิดแผ่นดินไหวในเฮติซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้ค่ะ